สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องชาวไทยแล้วก็พี่น้องทางสปปลาว แล้วก็ อ่าสวัสดีอ่าประเทศ ทุกประเทศ ทั่วโลก สวัสดีสบายดีพี่น้อง <coughs> สุขูสุคน อ่าชาว YouTube ทุกท่านครับ มื้อนี้ อ่าคนบ้านๆก็มาถ่าย <coughs> อ่ามา ถ่ายสวนให้พี่น้องเบิ่งครับ มารีวิวสวนแล้วก็สิรีวิวตอนปลูกทุเรียนพี่น้องมื้อนี้ก็สิมาปลูกทุเรียนให้เบิ่งเด้เนาะส่งคนบ้านๆนี่สิบ่แม่นแต่ส่งไก่เด้อพี่น้องบ่แม่นส่งไก่ครับ อ่าคนบ้านๆก็ก็เป็นซ่อง อ่า ถ่ายเบิดซุอย่างให้พี่น้องเบิ่งเนาะ อ่าเท่าที่ถ่ายได้นะพี่น้องบ่แม่นถ่ายแต่ไก่ต่อไก่ตีบ่แม่นเด้พี่น้องเนาะผมก็ถ่ายเบิดซุสิ่งซุอย่างให้เบิ่งได้เนาะเพราะว่าซ่องคนบ้านๆก็ <coughs> ก็เก็บอ่า นั่นๆนี่ๆฝากต้อนพ่อแม่พี่น้อง อ่าสู่ขู่สู่คนอ่าเอาใจเบิดสู่ขู่สู่คนนะพี่น้องผู้ใดอยากเบิ่งหยังก็ก็เบิ่งได้เนาะกดมาเห็นช่อง อ่า YouTube ตัวใดเป็นตาเบิ่งก็กดเบิ่งได้พี่น้องเนาะผู้ใดมักต้นทุเรียนก็อ่าเบิ่งทุเรียนเนาะผู้ใดมักไก่ก็เบิ่งไก่เนาะอ่าผู้ใดอยากเบิ่งงัวอ่า <coughs> อ่าก็เบิ่งงัวนะพี่น้องผู้ใดมักงัวก็เบิ่งงัว ผมก็ <coughs> คนบ้านๆก็สิมาถ่ายสวนทุเรียนหน่อยพี่น้องมื้อนี้ครับก็สิมาปลูกทุเรียนให้พี่น้องเบิ่งนำได้ มื้อนี้นะครับ อ่า มื้อนี้คนบ้านๆบ่ได้บ่ได้มารีวิวไก่เด้อมื้อนี้ครับจะมารีวิว อ่าสวนทุเรียนหน่อยพี่น้องก็เมื่อวานนี้ได้ปลูก เมื่อวานนี้ได้ปลูกทุเรียนไปเก้าต้นพี่น้องเลือกเลือกมือครับ อ่าเป็นวัน ปลูกวันพฤหัส อ่าผมก็เลยแหกไว้เก้าต้นพี่น้องนะครับ ปลูกไว้เก้าต้นก่อนแล้วก็ มือใหม่มาตั้งสิมาปลูกอีกคือมื้อนี้ก็สิปลูก <coughs> ตั้งเบิดกกทุเรียนอยู่นี่ก็เป็นห้าสิบต้นพี่น้อง ห้าสิบต้น แล้วก็มีต้นมะเงาะนี่พี่น้องนี่ครับต้นเงาะนี่ สองต้นเป็นห้าสิบสองต้นอยู่ในสวนนี่ครับ เริ่มปลูกใหม่เมื่อวานนี่พี่น้องเนาะ อ่าปลูกเอาเลิกเอาย่ำ เก้าต้นพี่น้องไปสิพาพี่น้องไปเบิ่ง รีวิวสู่สิ่งทุกอย่างครับ กะเบี้ยทุเรียนก็ ใบหนาเด้พี่น้องนะครับนี่ ครับ ถือว่าโอเคอยู่ ครับใบหนาใบ ใบเขียวใบใหญ่พี่น้อง <coughs> ทุเรียนอยู่นี่ห้าสิบต้นพี่น้องครับ ก็เมื่อวานนี่ปลูกไปแล้วนี่ อ่าปลูกก็ใส่ฟุตดานห้องก้นหลุมพี่น้องแล้วก็ อ่าปูนขาว ห้อยขอบหลุมแล้วก็ปลูกแล้วก็ห้อย นาดินอ้อมต้นทุเรียนพร้อมแล้วก็เอาฟางคลุมพี่น้อง นะ อ่า <coughs> ตัวนี้ผมกับเมื่อวานก็ อ่าปลูกทุเรียนตอนเช้านะพี่น้องปลูกปลูกเอาเอาเลิกเอาย่ามเก่าต้นแล้วก็มาเดินท่อ ท่อน้ำ คือเมื่อวานนี้ท่อน้ำนี่หดยังบ่ได้ตอนปลูกปลูกยามมื้อเช้าพี่น้องผมเอาเอาสายยางน้อยเอาบัวน้อยหดนะครับ อ่าหดก่อนนะ หดต้นที่ปลูกแล้วนะพี่น้องวันนี้ก็เลยมาเดินท่อ อ่าเตรียมท่อเตรียมน้ำก่อนนี่พี่น้องจะปลูกทุเรียนนะครับ ผมก็ได้เดินท่อเรียบร้อยแล้วครับนี่ ขึ้น ลองเทสบ้างแล้วพี่น้อง นี่ครับลองเทสบ้างแล้วก็ได้ผล นะน้ำระบบน้ำก็ได้ผลอยู่ครับ <coughs> อันนี้เป็นน้ำบาดาลพี่น้องนี่ครับ นี่ไดไดสูบน้ำอยู่นี่ครับ น้ำบาดาลผมน้ำบ่เค็ม บ่จืด บ่เป็นสนิมพี่น้อง อันนี้คือดูดดูดขึ้นมาใส่โอ่งใส่แอ่งนี่ตักกิน แบบแซ่บอร่อยเลยพี่น้องนะน้ำประปาผมในน้ำบาดาลผมนะครับกินได้ผมก็กินน้ำอันนี้แหละซุมื้อนี่พี่น้องเนาะแต่ว่าผมก็ใส่เครื่องกรองก่อนนะครับ นี่ครับ ผมปลูก ผมยกล่องพี่น้องผมรถไถยกล่องครับนี่ยกผูกนะพี่น้องยกคู่ เอ่อไถปีนข้างซ้ายข้างขวาแล้วก็เอารถไถมาแล่นปันหลังมันนะครับ นี่ครับ ก็เป็นผูกเป็นผูกได้พี่น้องนี่ครับ นี่เป็นคันคู่ใหญ่เติบเด้คันคู่ <coughs> เป็นผูกผูกหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณหกเมตรนะ ระวังระวังร่องร่องน้ำฝั่งนี้กับฝั่งทางนั้น ก็อยู่ที่หกเมตรพี่น้องแล้วก็ ต้นทุเรียนนี่ห่างกันนอกกลางกลางร่องนี่จะปลูกใส่กลางร่องก็คือหกเมตรเส้นกันนะพี่น้องแล้วก็ ผมปลูกหกเมตรคูณแปดเด้อพี่น้องนี่ครับ ระวังระวังร่องนี่กับร่องนี่ หกเมตรแต่ว่าหาก ปลูกไปไร่นี่นะแปดเมตรพี่น้องนะ แปดคูณหกคูณแปดนะพี่น้องนี่ครับ อ่าผมก็เดินเดินท่อเมมมาท่อใหญ่มาจากน้ำบาดาลนะ มาหอดก็มาแยกนี่พี่น้อง แยก แยกซ้ายขวานะแล้วก็มาแยกซ้ายขวา แต่ว่าท่อสองท่อนี่ จะมีวาล์วปิดเปิดพี่น้องแล้วแต่สิสิสิหดทางไหนนะครับ สิหดทางนี้ก็ได้ เออถ้าเกิดน้ำมันบ่แห้งนะ ถ้าน้ำบ่แห้งหดบ่ถึงเราก็หดเทื่อละข้างได้นะ มารีวิว มาถ่ายสวน ผลไม้หน่อยปลูกไม้พี่น้องแล้วก็มือไม้พร้อมเด้ เนาะคนบ้านๆมานี่ก็ปลูกทุเรียนมือใหม่เด้ ทุเรียนหน่อยพี่น้องนี่ครับซื่นดีอยู่เนาะปลูกเมื่อวานในตอนเช้าครับ แล้วก็ใส่สายยางหน่อยนี่หดเอาพี่น้องตอนเช้านี่ครับสายยางหน่อยหด อ่าปัดต่อท่อแล้วก็มาเปิด test เบิ่งอีกเทื่อนึงนะ test ท่อ test สปริงเกอร์อีกเทื่อนึง อ่าตอนค่ำๆนะครับสปริงเกอร์ก็ไหลดีอยู่เนาะ สาดสาดผู้ดีทั่วนะ นี่ครับส้มเสื่นไปเปียกไปเบิดเลยนะ ลอง test เบิ่งพี่น้อง อ่าบัดนี้บ่ ผมสิปลูก ทุเรียนให้ให้พี่น้อง อ่าสุขูสุคนเบิ่ง กันเลย ไปเบิ่งกันเลยพี่น้องครับ ต้องตัดรากคดออกก่อนพี่น้อง เบิ่งว่ารากคดมัน สิมีหลายบ่ นี่ครับ หลัก นี่เป็นปูนขาวครับ ลงเลย เล็งให้ตรง กบเลยครับ งานปูนขาวอีกครับ คุมด้วยฟาง มันแดดพี่น้องครับมันแดด หน้าแรงมันแดดจัดแดดแห้งครับ ก็เลยคุมฟาง นี่ก็จะมาตอกหลักยึดครับ บุยึดบ่ได้ดอกพี่น้องโอ้ยลมแห้งครับ รดด้วยน้ำ น้ำมาหดก่อนครับ ปลูกบ่ยากพี่น้อง ก็ใส่ผู้ที่ดานห้องก้นหลุมกับปูนขาวพี่น้อง เนาะก็ ตอกลักยึดนะพี่น้องก็หดน้ำ ก็คุ้มด้วยฟางนะพี่น้องคุ้มเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันเป็นนาแล้งนะครับ อ่ายามมันนาดินมันแห้งเกินนะพี่น้องทุเรียนหน่อยนะ ก็คุ้มไปอีกจักฮอดนาฝนเนี่ยก็ออกได้พี่น้องครับเอา ให้พี่น้องเบิ้ง อ่าคลิปนี้พี่ ไอ้ไว้เพียงเท่านี้พี่น้องเนาะก็จะได้ปิดคลิปเลยเด้ จังสิ ผมปลูกแล้วเบิดจังสิมารีวิวให้พี่น้องเบิ่งอีกทีนึงเนาะ ปลูกแล้วเบิดทุกต้นทุกหยังแล้วก็สิรดน้ำให้พี่น้องเบิ่งพร้อมนะ ก็สิได้ปิดคลิปสำหรับที่นี่พี่น้องก็ปลูกทุเรียนก็ปลูกบ่ยากดอก เนาะเพียงแต่ว่าดูแลยากแน่เพิ่นว่านะนะครับ ว่ามันสิยาก อ่าจังใดแบบใดจังติดตามชมพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ จังไปพ้อกันคลิปหน้าคลิปในเด้อพี่น้องขอบคุณขอบคุณที่มา อ่าเบิ่งคลิปจนจบคลิปนะพี่น้องขอบบุญขอบคุณขอบมกขอบใจทั้ง อ่าพี่น้องทั้งสปปลาวกะ ทั้งอ่าประเทศ อ่าทุกประเทศ ทั่ว โลกนะพี่น้องขอบขอขอบคุณขอบคุณผู้ที่เบิ่งคลิป อ่าคนบ้านๆครับ เอาจังไปพ้อกันคลิปหน้าคลิปในสวัสดีครับ